พาลูกเที่ยวเดินห้าง วิธีเสริมพัฒนาการ สร้างการเรียนรู้แบบง่ายๆ การที่ได้ออกมาเปิดโลก เห็นสิ่งต่างๆแปลกใหม่ เห็นสีสัน เห็นของที่จับต้องได้ ย่อมดีกว่าการอยู่บ้านอย่างแน่นอน ช่วยส่งเสริมพัฒนาการ การเรียนรู้ให้กับลูกจริงๆ รู้จักผักผลไม้หลายชนิดมาก และรู้ว่าอะไรที่ตัวเองชอบ แถมยังรู้อีกว่า ของที่เราชอบ วางอยู่ตรงไหนล็อกไหน อย่างวันนี้น้องพรประภาได้เจอผักที่ชื่อว่ากระเจี๊ยบ ชื่อมันน่ารักเหมือนลูกเจี๊ยบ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 มากเลยค่ะ มะเขือเทศ ก็มีมากมายหลากหลายพันธุ์ น้องพรประภาก็ชอบทานเหมือนกันนะคะ เพราะจะได้ทำให้ผิวพรรณสดใส เดินมาถึงแผนกปลาน้องพรประภาวาวเรียกพี่ปลาเต็มเลยค่ะ ได้เพลิดเพลินกับการรู้จักชื่อปลา อย่างตัวนี้มีชื่อว่าปลาทับทิมค่ะ ถัดมาเรียกว่าปลานิล ถัดไปคือกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆ แต่น้องไม่กล้ากินหรอกค่ะ มันน่าเอ็นดูเกินไป ถัดมาก็เป็นโซนแพมเพิร์สนะคะ น้องมีความสนใจ อยากช่วยอยากหยิบของ ใส่รถเข็น อยากเลือกซื้อขนมที่ตัวเองชอบ สิ่งที่วัดใจคุณพ่อคุณแม่มากที่สุดคือ การมาโซนขนมนี่แหละค่ะ วัดใจกันมากจริงๆ เพราะถ้าเจอของที่ลูกชอบ จะไม่ซื้อให้ก็ไม่ได้ แต่ก็นับว่าดี ลูกได้เรียนรู้ การยับยั้งชั่งใจ เลือกเฉพาะสิ่งของที่อยากได้จริงๆ ได้เรียนรู้มารยาททางสังคม การต่อแถวรอคิว และได้พบเจอคนมากหน้าหลายตา ได้เรียนรู้การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี การติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การสอบถามข้อมูล ในสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเจอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการมาเดินห้างก็มีข้อควรระวังเรื่องเชื้อโรคต่างๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝนก็ตก เด็กๆป่วยง่ายกัน รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้น้องพรประภาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ